ผมบอกเลยการจะเข้าถึงพระสมเด็จนะ ง่ายนิดเดียวอ่ะวันนี้พอกันเท่านี้ก่อนนะครับ เช็คให้เป็น100 องค์แล้ววันนี้การจะเข้าถึงพระสมเด็จนะครับอันนี้พระปี8กว่า พระเจ้าคุณสุพจน์85เนี่ยเราไล่ความเก่าไปก็จะถึงแต่เป็นพระสมเด็จ อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะถึงได้ยังไงอะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราเล่นที่พิมพ์ไง เราก็จะวนอยู่ในพิมพ์นั่นละ ก็พระปู่นาคก็ถอดพิมพ์สมเด็จโต แล้วยังมีอีกหลายหลายวัดที่ถอดพิมพ์พระหลวงปู่นาคไว้อีก ฉะนั้นไอ้พิมพ์ถูกอะทั่วบ้านทั่วเมือง นะครับไอ้พิมพ์ถูกเนี่ยผมบอกเลยทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ไอ้เนื้อเก่าถึงเนี่ย ทำไมไม่มีมาขายอะ ทำไมไม่มีมาโชว์กันนะ เห็นไหมครับไอ้องค์ที่พิมพ์ถูกเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองครับ แต่องค์เก่าถึงอ่ะเนื้อเก่าถึงเนี่ยกลับน้อยเหลือเกิน เห็นไหมเนี่ยเจ้าคุณสุพจน์ ผมจึงบอกไงการจะกุญแจที่จะเข้าถึงพระสมเด็จโตเนี่ยให้ดูเจ้าคุณสุพจน์ ให้ติดตาก่อน เนี่ยเอาสมเด็จที่คุณมีเนี่ยมาเทียบกับพระเจ้าคุณสุพจน์เลย ถูกไหมครับอ่ะอย่างเงี้ยสมเด็จเกตมงคล พ่อทูลโพธินิมิตถึงพระเจ้าคุณสุพจน์ไหมล่ะ นะครับฉะนั้นถ้าวันนี้ นะเพื่อนๆคิดว่าส่งมาเดี๋ยวก็ขายได้เดี๋ยวผมก็จะบล็อกไงถ้าเก๊ห่างๆนะครับคือ ความรู้เท่านั้นครับที่สำคัญ นะสำคัญสำหรับเราคือดูเป็น เนี่ยก็ไปหา นะพระแท้มาขายทำกำไรได้หรืออยากจะได้พระแขวนคนอื่นเซียนพระเอาเรา100,000แต่เราดูเป็นเราไปซื้อได้800เงี้ยประหยัดตังค์ไว้อีก 90,000 กว่า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความรู้ นะนำไปก่อเกิดประโยชน์ทำให้เล่นพระได้ เช็คสมเด็จให้แล้วนะวันนี้ ต่อไปคอนเทนต์วันนี้จะมีคอนเทนต์มันๆให้ บอกยุคของบล็อกและตัวตัดเช่นคือโอ้โหพี่อภิวัตรผมบอกเลยนะครับ ถ้าพี่ทำตามที่ผมบอกก่อนคือเอาเหรียญแต่ละยุคไปวางเรียงอ่ะ การศึกษาเหรียญเนี่ย 60% น่ะ ด่านแรกเลยที่จะทำให้ดูเหรียญได้คือ พี่ต้องรู้ว่าบล็อกจริงเป็นยังไงครับบล็อกจริงกับบล็อกถอด อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมพาไปทดสอบ ใช่เก๊จริงเก๊ดีไม่มีอ่ะพี่เสกนะพี่เสกเทวดานางฟ้าของแท้ของเก๊ต่างกันเป็น100 ปีความเก่าไม่มีทางเหมือน แต่พอเราดูพิมพ์เป็นหลักอ่ะพวกท่องพิมพ์อ่ะบางตำราบอกดูพิมพ์พระโดยสแกนคอมพิวเตอร์ผมนั่งขำมันไม่มีทางที่จะเท่ากันหรอกครับ ให้พระกดพร้อมกันผ่านมา100 ปีนะการหดของความชื้นก็ไม่เท่ากัน อ่ะวันนี้ผมมีคอนเทนต์มันๆให้ใครอยากดูพระสมเด็จเป็น ใช่ ใครที่มีพระสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์ไปส่องแล้วบ้างแล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันทำให้เรารอดจากสมเด็จเก๊ นะเก๊เกลื่อนทั่วบ้านทั่วเมืองได้จริงไหม ถ้าคุณมีพระเจ้าคุณสุพจน์ในบ้าน คุณจะตัดพระสมเด็จที่ไม่ใช่สมเด็จโตออกได้กว่า 90% ของวงการครับ เจ้าคุณสุพจน์เนี่ยปี 85 ก่อนปี 85 มีสร้างพระสมเด็จอยู่พระพุทธบาทปีลานปู่ปั้นวัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอาจารย์โต ปู่เผือกกิ่งแก้ว สังฆราชสุขไก่เถื่อนเห็นไหม ฉะนั้นถ้าคุณมีพระเจ้าคุณสุพจน์ เป็นตัวตั้งปัง หลังปี 85 มา คุณตัดทิ้งเลยเขี่ยออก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 เลยที่เก่าไม่ถึงเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยคุณเขี่ยออกเลยคุณจะไม่ต้องเสียเวลากับพระสมเด็จทั่วประเทศนี้ออกไป 90% ถ้าเนื้อแบบนี้เก่ากว่าเจ้าคุณสุพจน์ คุณจะหาพระสมเด็จโต ได้ง่าย เพราะคุณตัดที่ไม่ใช่ออกไปได้ 90% แล้วอ่ะ ก็จะเหลือที่เนื้อแบบนี้และเก่าแบบนี้อีกเพียงประมาณแค่ 10% เท่านั้นให้คุณใส่ใจที่จะตรวจสอบเนื้อตรวจสอบความเก่าตรวจสอบพิมพ์ ลองดูครับว่าวิธีการนี้มันใช้ได้จริงไหม พระที่สมเด็จโตสร้างตอนนี้บันทึกหลวงปู่คำบอกไว้164พิมพ์ครับ ฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากได้พระเจ้าคุณสุพจน์ ไปเป็นองค์ครูเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วพระเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยเอาไปแขวน ก็สุดยอดนะเพราะเอาผงของสมเด็จโตที่สมเด็จโตลบไว้เป็นโอ่งมาสร้างพระนะ เนี่ยแทนสมเด็จโตได้จริงๆก็พระเจ้าคุณสุพจน์เนี่ย เห็นไหม แล้วพระเจ้าคุณสุพจน์ก็ใช้แทนพระสมเด็จได้ราคาก็เป็นหมื่นมาช้านานแล้วด้วย ก็อย่างเงี้ยคุณส่องปังเนี่ย เป็นไงล่ะครับ นะคนละสูตรผมกำลังให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เข้าถึงพระที่เขาใช้มวลสารสูตรเดียวกับพระวัดระฆัง เรากำลังจะนำพาเพื่อนๆเข้าไปนะเล่นพระสมเด็จพุทธจารย์โตได้ วิธีนี้ เร็วที่สุด นะแค่เจ้าคุณสุพจน์เนี่ยหาในวงการพระเครื่องในศูนย์พระยังไม่เจอเลย เจอแต่ยุคหลังแต่ถ้ายุคแรกแบบนี้มีไปปุ๊บสามารถเอาไปเป็นกุญแจไขเข้าสู่นะการครอบครองพระสมเด็จ นะวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศชัยโยได้อย่างง่ายดายดูเนื้อ อ่ะ ปิดกล่อง นะครับปิดกล่องสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์แอดมินผมจัดการให้ เนื้อเขาเนี่ยบางองค์เนี่ย เห็นไหมแบบนี้นะลองคุณเอาไปนะเลี่ยมหลังเปิดลายเทพนมใช้ดิแยกไม่ออกครับว่าเป็นเจ้าคุณสุพจน์หรือเป็นวัดนะระฆังเป็นวัดบางขุนพรหม สวัสดีครับอ้าวผมจัดให้แต่ละคอนเทนต์วันนี้ จัดหนักวันนี้พลังเยอะ พิมพ์แปลกๆก็ว่าเจ้าคุณสุพจน์หมดเหรอครับ มันไม่ใช่พิมพ์แปลกมันต้องเนื้อใช่ด้วย เจ้าคุณสุพจน์เนี่ยด้านหลังเนี่ย พอพลิกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นลายกดแบบกระดาน นะมันไม่ใช่พิมพ์แปลกๆครับมันต้องเนื้อใช่
พี่สรุปเขาบอก ขอได้องค์สวยๆเหมือนหลวงปู่ด้วยเถิด
ได้ครับนะ มันต้องเนื้อใช่
ผมบอกแอดมิน
นะครับมันไม่เกี่ยวกับพิมพ์แปลกไม่แปลกเนื้อใช่แล้วลักษณะของพิมพ์อ่ะ มันก็ต้องเป็นลักษณะของพิมพ์พระเจ้าคุณสุพจน์ คุณไม่มีทางจะเอาปากน้ำมายัดเป็นเจ้าคุณสุพจน์ไม่มีทางจะเอาสมเด็จเก๊มายัดเป็นเจ้าคุณสุพจน์ได้ เข้าใจไหมครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสอ่ะคุณเจอพระที่เนื้อแบบเนี้ยคุณเอามาขายผมได้ไง ใช่ไหมฮะ พิมพ์มันไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้ว มันสำคัญที่เนื้อความเก่าแต่ถามว่าพิมพ์สำหรับผมคืออะไรคือองค์พระเนี่ยมันต้องเป็นช่าง เดียวกันคนเดียวกันในการแกะ นะมันเหมือนช่าง นะแกะตลับทองอ่ะรู้ได้ไงนี่งานร้านเท้งอันนี้งานพรประภาอันนี้งานช่างเชียนท่าเรือ รู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นภาพวาดอาจารย์เฉลิมชัยมันคือ ลักษณะของการผลิตชิ้นงานของช่างคนนั้นๆไม่เชื่อคุณไปดูดิเจ้าคุณนอเนี่ยองค์พระเหมือนกับพระสมเด็จโตท่านปะล่ะ สมเด็จอรหังเนี่ยองค์พระเหมือนพระสมเด็จโตปะล่ะ เฉลิมพระเกียรติเนี่ยองค์พระเหมือนพระสมเด็จโตปะล่ะ ปูเผือกกิ่งแก้วเนี่ยตัวองค์พระตัวซุ้มตัวอะไรเหมือนพระวัดระฆังไหมล่ะมันไม่เหมือนครับ นะฮะฉะนั้นสิ่งที่มันใช่พิมพ์สำหรับผมคือเนื้องานของช่าง ดูลักษณะของเนื้องานของช่าง คนนั้น ไม่ใช่มาจำตำหนิแขนขาเส้นโค้งเว้าติ๊งตอง ให้กดมือพระบล็อกเดียวกัน100 องค์เนี่ยทิ้งไว้100 ปียังไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ความเก่าอะครับมันไม่มีทางที่จะเท่ากันได้ระหว่างพระ150 ปีกับพระที่จะผ่านมา50 ปี นะคือถ้าติดตามนะอยู่ด้วยกันในไลฟ์ของผมเนี่ยเก๊ห่างๆเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้ว ดูดิครับ จัดจ้านไหมแบบนี้ ถ้าใช้ช้ำอายุก็จะถึงสมเด็จโตนะครับ คือไม่ถึงหรอกครับ แต่คนที่เคยหลงกับพระพิมพ์ถูกแต่ไม่เก่าอ่ะ พอมาเจอสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์เนี่ย คือพิมพ์มันใกล้เคียง ไม่เก่ายังคิดว่าแท้พอมาเจอเก่ากว่าคุณก็ต้องคิดว่าแท้เลยไง เพราะถ้าคนที่เคยเห็นพระ สมเด็จโตว่าเก่าขนาดไหน เคยเห็นตัวจริงนะ ครับแล้วพอเวลา นะได้พระเจ้าคุณสุพจน์ไปเนี่ย ก็จะรู้ว่าต่อให้เป็นพระเจ้าคุณสุพจน์ใช้ช้ำมันก็ยังไม่ถึง แต่ถ้าคนที่หลงอยู่กับพิมพ์ เจอพิมพ์ถูกแต่เนื้อไม่เก่าแล้วคิดว่าใช่ ถ้าเจอระดับเนื้อเจ้าคุณสุพจน์ก็กระโดดซื้อเลย ก็เก่ากว่าที่คุณเคยมีอ่ะ คุณก็ต้องคิดว่ามันต้องแท้เป็นยุคต้น แต่จริงๆแล้วทั้งสององค์ทั้งเจ้าคุณสุพจน์และพระที่คุณเช่ามาที่พิมพ์ถูกแต่ไม่เก่านะไม่ใช่พระสมเด็จโตสักองค์ถ้าพระสมเด็จโตดูดิครับดูความเก่า เวลาคุณดูพิมพ์เห็นไหม นะเนี่ย ฐานขาเขียง คุณเห็นขาพระไหม เห็นไหมครับคำว่าพิมพ์ของผมก็คือว่าเห็นป่ะขาเนี่ยอยากจะเป็นเขียงเงี้ย ขาเขียง ลักษณะชั้นนะหน้าอกอกล่อง เห็นป่ะเป็นลักษณะของช่างที่แกะแม่พิมพ์ให้สมเด็จโตไหมพิมพ์วัดเกตก็แบบนี้เห็นไหม นี่หูเห็นไหม เอาตรงอกล่องขาเขียงใช่ไหม นี่ครับคือพิมพ์สำหรับผมคือเอกลักษณ์ของช่างคนเดียวกัน ขอบคุณครับสำหรับดาวที่มอบให้ ลองดูสิว่าเล่นพระโดยให้ความสำคัญกับความเก่า และเนื้อของพระสมเด็จโตเนี่ยเราจะเข้าใกล้วิธีการดูพระสมเด็จกันได้จริงหรือเปล่า ลองทำดู แล้วบอกผมถ้าลองทำดูแล้วไม่จริงก็มาบอกว่าไม่จริงพี่โอ๊ตหลอกผมแต่ถ้าทำดูแล้วจริงประโยชน์มันเกิดกับตัวคุณนะไม่ได้เกิดกับตัวผม นะครับอ้าวไป